อ่านะครับทุกคนผมมีข่าวของโรนัลโดนะครับมาอัปเดตให้ทุกคนฟังหน่อยนะครับอันนี้มีข่าวว่าสิงห์บลูเชลซีก็คือทางเสี่ยท็อดด์ โบลี่ครับเจ้าของทีมเนี่ยเขาเปิดกว้างนะที่จะเซ็นสัญญากับโรนัลโดเข้ามาในถ้ำสิงห์บลูเชลซีในเดือนมกราคมนี้หรือว่าตลาดหน้าหนาวนะครับมาฟังกันหน่อยก็คือว่าทางท็อดด์ โบลี่ครับเจ้าของทีมเชลซีเขามีการเปิดไอเดียกว้างเลยในการคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดครับดาวเตะของแมนยูเนี่ยเหมือนว่าจะเอามาอยู่ในถ้ำสิงห์บลูเชลซีครับในตลาดเดือนมกราคมนี้หรือว่าตลาดหน้าหนาวนะฮะ ต้องบอกว่าเสี่ยท็อดด์ โบลี่เองเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับจอร์จเมนเดสครับเอเย่นของโรนัลโดนะโดยเขาเคยแสดงจุดยืนแสดงความมั่นอกมั่นใจว่าอยากได้โรนัลโดจริงๆเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะแต่ตอนนั้นเนี่ยโทมัสทูเคิลเป็นกุนซือของเชลซีอยู่ก็คือว่าทูเคิลเนี่ยไม่อยากได้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้ครับเหมือนว่าท็อดด์ โบลี่เองเตรียมกลับมาสนใจโรนัลโดอีกรอบหนึ่งในตลาดเดือนมกราคมนี้ ซึ่งทางแมนยูเองก็มีแผนที่จะปล่อยตัวเขาออกจากทีมอยู่แล้วนะครับแต่มันต้องมีความคิดเห็นของหลายๆฝ่ายนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแกรมพอตเตอร์ครับที่เป็นกุนซือคนใหม่ของสิงห์บลูเชลซีว่าการที่จะดึงโรนัลโดมาเนี่ยเขาจะคิดเห็นยังไงนะจะเหมือนกับทูเคิลหรือว่าจะแตกต่างออกไปก็ต้องมารอดูอีกทีในส่วนนี้ส่วนทางของเอริกเจนฮากครับกุนซือของแมนยูนะเขาเพิ่งตัดโรนัลโดออกจากการมีส่วนร่วมในทีมชุดใหญ่หลังจากที่เขาเนี่ยปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมครับเดินออกจากสนามในเกมที่เจอกับสเปอร์นัดก่อนนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับโรนัลโดเองเนี่ยเขามีความประสงค์จงใจที่อยากจะย้ายออกจากแมนยูตั้งแต่ฤดูร้อนแล้วนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีสโมสรไหนที่ให้ความสนใจเขาอย่างจริงจังเลยนะเขาเลยไม่ได้ย้ายนะครับพอมาถึงตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้อนาคตของพี่โดเขาว่าจะเอายังไงต่อนะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องมาตามดูกันต่อไปว่าเขาจะไปลงเอยกับทีมไหนแต่เขามีความต้องการที่อยากจะย้ายทีมรวมไปถึง อาจจะเป็นไปได้ที่เสี่ยท็อดด์ โบลี่อยากได้ตัวเขาอีกรอบหนึ่งและแถมเป็นกุนซือคนใหม่อย่างแกรมพอตเตอร์ด้วยก็ไม่รู้ว่าความคิดเห็นของพอตเตอร์เองจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องมารอดูอนาคตของพี่โดกันนะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม